สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดาริกา ชุมพล รหัส 61361582 นะคะ Do while loop เป็นคำสั่งวนรอบที่มีการตรวจสอบว่าจะกระทำซ้ำอีกหรือไม่ ภายหลังจากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนดดังนั้น ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งคำสั่งแน่ๆ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งอยู่ในปีกกา หรือคำสั่งว่างนะคะ While หรือ do while while คือถามก่อนทำ เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบก่อนที่จะกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจจะไม่ถูกกระทำเลยก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ Do while ทำก่อนถาม เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังจากกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอค่ะ อันนี้คือผังถามก่อนทำกับทำก่อนถามนะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ For loop กำหนดค่าเริ่มต้น ใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรควบคุมการวนรอบ เงื่อนไข ใช้สำหรับทดสอบว่าต้องวนรอบเพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนดในลูปหรือไม่ โดยจะมีการทดสอบก่อนการวนรอบเสมอ ดังนั้น for loop จึงมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับคำสั่ง while ปรับปรุงค่าใช้สำหรับปรับค่าของตัวแปรควบคุม เพื่อใช้สำหรับการหยุดการวนรอบ โดยจะมีการปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละครั้งค่ะ While loop เปรียบเทียบกับ for loop นะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะ กำหนดค่าเริ่มต้นในที่นี้คือ i เท่ากับ 0 เงื่อนไขในที่นี้คือ i น้อยกว่า 10 ปรับปรุงค่าในที่นี้คือ i บวกบวกบวกค่ะ คำสั่งนี้มีการทำงานดังนี้ กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร i มีค่าเท่ากับ 0 ทดสอบว่า i น้อยกว่า 10 หรือไม่ ถ้าจริงให้ทำชุดคำสั่งในลูป ซึ่งก็คือ printf 3 ปรับปรุงค่าของตัวแปรควบคุม i โดยเพิ่มค่า 1 หน่วย คือคำสั่ง i บวกบวกบวก 4 กลับไปที่ขั้นตอนที่ 2 เพื่อทดสอบค่า i ค่ะ 5 ในที่สุดค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า 10 ก็จะกลายเป็นเท็จแล้วการวนรอบก็จะยุติลงค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ Multiple control variable นะคะ เราสามารถกำหนดตัวแปรควบคุมมากกว่าหนึ่งได้ ให้ใช้คอมมาคั่นคำสั่งในแต่ละส่วน ดังตัวอย่างนี้ค่ะ คำสั่ง break และคำสั่ง continue คำสั่ง break ใช้ได้ในคำสั่ง switch หรือคำสั่งวนรอบใด ๆ เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใด แล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไปหลังลูป ถ้าคำสั่ง break อยู่ในโครงสร้างหรือซ่อนอยู่ในภายใน ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้น คำสั่ง continue ใช้ได้เฉพาะคำสั่งวนรอบลูปเท่านั้น คำสั่ง continue มีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยจะข้ามในส่วนของคำสั่งที่เหลือและกลับไปยังต้นลูปเพื่อทำงานในรอบต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ